พอทรงวางพระฤกษ์ท่านก็จะทรงพยากรณ์เลย
อืม
ดูซิพระเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาสามารถเป็นยุคสิบยุค
อืม
นะคะเอาไว้เลย และคำพยากรณ์ที่มาตลอดเนี่ยก็เป็นไปตามนั้นทุกประการ
ใช่ ใช่ค่ะ
พยากรณ์จากไหน พยากรณ์จากดาวพฤหัสกับเสาร์ที่ทรงวางไว้ในราศีธนูเดี๋ยวในในในดวงเมืองจะเห็นพฤหัสคู่เสาร์นะคะในราศีธนูนะเพราะฉะนั้นก็จะตระหนักได้เลยว่าพระพฤหัสกับเสาร์เนี่ยเป็นตัวบอกถึงการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ อืม
รอบของการโคจรของดาวพฤหัสกับเสาร์ที่จะทันกันในราศีธาตุไฟเนี่ย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรอบของเขา
อืม
ถ้าทันกันในราศีธาตุไฟมันก็จะเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นเสมอ
อืม
นะเพราะฉะนั้นทรงพยากรณ์เอาไว้เป็นยุคทั้งสิบยุคของกรุงรัตนโกสินทร์
อืม
นะเริ่มจากยุคมหาการพันธุยักษ์รักบัณฑิตสนิทธรรมจำแขนขาดราชโจรชนร้องทุกข์นะคะแล้วก็ถึงจนกระทั่งสืบมาถึงยุคชาววิไลคือตอนนี้
อืมใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นมาอย่างจำแขนขาดเนี่ยทำไมถึงให้ชื่อยุคประจำแขนขาดเนี่ยคือเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่มันมันกรุ่นมาตั้งแต่รัชกาลที่ที่สี่จนถึงรัชกาลที่ห้า สาม สี่ ห้า เพราะเป็นยุคที่มันเกิดการล่าอาณานิคมไงคะน้องแชร์เพราะฉะนั้นพวกประเทศมหาอำนาจเขาก็จะหวังที่จะมาได้ดินแดนของเราเนาะดินแดนของเราทีนี้พระมหากษัตริย์ของเราอ่ะจากการตั้งแต่รัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่นะแต่การทำสัญญาบาริงสัญญาหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
เขาเขาจะอัดเราทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
นะคะเขาเป็นมหาอำนาจนี่นะใช่ไหมคะแต่ว่าพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยทรงพระปรีชาสามารถมากสมกับที่เป็นพระอาทิตย์ที่กุมลัคนาดวงเมือง
อืม
ท่านก็ทรงหากุศโลบายที่ทำให้เราผ่านมาได้
อืม
ใช่ไหมคะจนมาถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ทรงตัดสินพระทัยได้ละ
อืม
เราต้องเสียสูญเสียบางอย่างจำแขนขาดคำพยากรณ์เนี่ยเริ่มจากรัชกาลที่หนึ่งนะน้องแชร์
ค่ะ
เรามาจำแขนขาดก็คือต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนเนี่ย
อืม
ให้กับให้กับมหาอำนาจ
ใช่ค่ะ
เราเสียเสียมราชพระตะบองศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสเนาะเสียมราชสยามแพ้เสียมเรียบเสียมราชนะคะแล้วก็ไซบุรีกลันตันตังกนูปาลิสให้กับอังกฤษ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะจำแขนขาด
อืม
ตัดไปนะคะให้ให้ให้ร่างกายมันอยู่
อืม
คือเอาแผ่นดินใหญ่ไว้